โพสต์ชัดเจนขนมศศิกานต์ ฟาดใครไม่ยอมหยุดปมเลิกครูเต้ย จากที่ทราบกันว่าขนมศศิกานต์และครูเต้ยอภิวัฒน์แยกทางกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่เหลือเพียงสถานะพ่อและแม่ที่ดีของลูกๆทั้งสองคน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับให้กำลังใจอย่างล้นหลาม แต่ล่าสุดสาวขนมเปิดใจกลางไลฟ์สด มีบางช่วงบางตอนบอกว่า หนูพูดไปแล้วว่าไม่ใช่เพราะหนูมีคนใหม่เลยเลิกหรือไม่กลับไปเอา อย่าบีบให้หนูต้องพูดเหตุผลที่หนูเลิกกันซึ่งไม่ใช่ใคร ซึ่งคือคนรอบตัว พูดจากความรู้สึกเลยนะ เพราะค่อนข้างอึดอัดเรื่องนี้ ล่าสุดขนมโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่า คิดดีๆ คิดอีกที ถ้ามั่นใจก็ไปต่อค่ะ และบอกว่า หนูสองคนพยายามทำดีที่สุดเพื่อลูก แต่คนรอบข้างไม่หยุดเลย ก็พูดตลอดเหตุผลของสองคน ไม่อยากพูดทำร้ายตัวเองและใครทั้งนั้น หนูก็อึดอัดค่ะ จริงๆ มันควรเป็นเรื่องของคนสองคน พูดตลอด ท่ามกลางชาวเน็ตส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลาม พร้อมบอกจะซัพพอร์ตมีขนมกันตลอดไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ